เริ่มเลย
เลย
ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่จริงเป็นมาย
อ่าโอเค
ห้า
า
เริ่มต้นจากต้นปีก่อนเลยค่ะ
โอ้โหต้นปีเลยเหรอ
ออกมาโพสต์ค่ะพี่มะเดี่ยว
นี่เก็บมาตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ
เออเริ่มต้นจากต้นปีก่อนค่ะที่พี่มีการพูดถึงว่าวงการบันเทิงเดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญกับอินฟลูเอนเซอร์ดาราต่างๆเงินต่างๆมันเกิด
อ๋อ
จ้ะ
อะไรขึ้นครับพี่
พี่พูดว่าอะไรนะ
โอ้ย
<laughs> หลายโพสต์ด้วย
ที่คนให้ความสำคัญเกี่ยวกับให้กับเงินเออ
โพสต์
อ๋อ
แบบเตือนสังคมอู้ฟู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าอย่างพี่เองก็เป็น สมาคมผู้กำกับภาพยนตร์แล้วก็มี
ค่ะ
ร่วมกับกลุ่มเคลื่อนไหวที่เป็นคนทำงานเบื้องหลัง
อือหือ
หลายๆตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามีการพูดคุยกันมาตลอดเรื่องของแบบว่าสวัสดิการสวัสดิภาพของคนทำงาน
ค่ะ ค่ะ
เนาะการทำงานหนักเกินเวลาค่าตอบแทนที่แบบไม่เท่าเทียมหรือว่าไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือเราพยายามจะ ไฟท์และเป็นปากเสียงให้กับคนเบื้องหลังที่ suffer กับสิ่งเหล่านี้อยู่เนาะแล้วทีนี้มันคือบางครั้งแบบอาจจะเห็นเรื่องการแบบเฮ้ยพูดถึงความอู้ฟู่ความใดๆของคนเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเบื้องหลังเอาจริงๆเขาก็อาจจะแบบอ้าว
อืม ค่ะ
แล้วทำไม หลังบ้านมันกระเบียดกระเสียนขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เราก็เลยเป็นกระบอกเสียงให้อะไรเท่านั้นเอง
จริงๆการออกมา fight อะมันช่วยอะไรได้ขึ้นไหมพี่
มันเป็นทางออกของเรื่องนี้ไหมคะ
มันก็มีคือมันก็ทำให้สังคมตระหนักรู้ คือบางคนอาจจะมองว่าแบบอ้าวแบบ
ค่ะ
ถ้ามึงแบบเหนื่อยนักไปทำอย่างอื่นสิอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราก็เป็นอาชีพหนึ่งนะที่เป็นฟันเฟืองของเศรษฐกิจ
เออเออ
ใหญ่เลยไอ้เวลารัฐบาลพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยคนข้างหลังอ่ะที่ทำงานอยู่เขามันเป็นอาชีพที่มันพยุงสิ่งเหล่านี้ไปไงสิ่งที่เราเห็นคือข้างหน้าแบบสวยงามเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติถ้าข้างหลังอ่ะถูกกดขี่ถูกเอาเปรียบคุณยอมได้ไหมล่ะใช่ไหมล่ะนี่คือสิ่งที่เราพยายามแพรมๆออกไปเราไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีใครแบบว่าโดยตัวบุคคลแต่เรากำลังพูดถึงระบบเนี่ยที่กำลังให้ความสำคัญกับความฟู่ฟ้าความอะไรจนหลงลืมคนที่อยู่ข้างหลังไปอันนี้คือประเด็นสำคัญแล้วก็มันก็มีการพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครึ่งปีแล้วครับเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับ
พบความ ถ้าเป็นเบื้องหลังนะเรามองว่าทีมงานเริ่มกล้าที่จะออกมาพูดมากขึ้น
อ่า
อืม
ใช่แบบ มีจริงๆสื่อแบบก่อนหน้านี้มาสัมภาษณ์ก็หลายคนหลายเจ้าที่แบบชวนคุยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอุ้ยล้ม ระวังมันล้มนะคะ
นะคะ
ก็คือ
โทษครับพี่
<laughs> เดี๋ยว
อ่ะต่อเลยพี่
เรียวเรียวพี่ไปเลย
ได้เลยพี่ต่อเลย
โอเคอ่ะตามนั้นอ่ะก็คือ
ต่อเลย
<coughs> คนทำงานต้องกล้าพูดต้องกล้าออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองควรจะได้รับ
ค่ะ
อันนี้ทุกสาขาอาชีพน้องๆสื่อมวลชนก็เช่นกัน
อืม
พี่มองว่าแบบเฮ้ยบางทีเราไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือได้รับการปฏิบัติแบบเท่าเทียมแต่เราเข้าใจนะไม่ใช่ว่าโอ๊ยเราทุกคนจะได้ค่าตัวเท่ากับดาราอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่คือ เหนื่อยก็เหนื่อยละ
อืม
แล้วยังมาปวดหัวกับความ เรื่องมากอะไรอย่างนี้อีก
อืม
ก็ต้องส่งเสียงสะท้อนไปสู่บุคคล หรือคนที่จัดการในสิ่งเหล่านี้ให้เขารู้ว่าแบบทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกแล้วก็อยากจะให้สังคมเนี่ยรับรู้ด้วยว่าแบบมันมีคนถูกกดขี่มันมีคนไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ กับคนที่เบื้องหน้าเห็นว่าสวยงามอะไรแบบนี้แต่สิ่งนี้มันเห็นมากขึ้นแล้วก็พบว่าคนทำงานเบื้องหลังได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นจากนักแสดงจากศิลปินอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าแบบหลายๆคนละกันส่วนใหญ่ของวงการตอนนี้คือเขาก็หันมามองทีมงานบ้างแล้วว่าแบบ
ค่ะ
ทำงานเลิกดึกเนาะเราก็ควรจะมาให้ตรงเวลาแล้วควรทำงานให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยสวัสดิการที่เรามีเผื่อแผ่แบ่งปันขนมข้าวต้มอะไรมาน่ารักก็เริ่มดีขึ้นมันเขาเรียกว่ามันก็จุดประเด็นให้เห็นเขาหันมามองข้างหลังแล้วเขาก็เริ่มเข้าใจ
อะฮะ เรื่องความไม่น่ารักของคนเบื้องหน้าเองพี่มะเดี่ยวเองประสบกับตัวเองด้วยไหมคะพี่
ส่วนใหญ่ถ้าประสบด้วยก็มีบ้างแต่เราก็จะเลือกคนที่เราคิดว่าเราจะไม่เจอ
อ
อะไรแบบเนี้ยื
ม
งานปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บอาจจะมีบ้างแต่
อืม
เราจะเป็นพูดตรงๆก็จะสื่อสารกับผู้จัดการหรือจากใครไปเลยว่าแบบว่าแบบนี้ไม่โอเค คุณเห็นไหมว่าแบบเนี่ย ข้างหลังเนี่ย รอคิวอยู่นะแล้วถ้าเกิดถ่างไปฟรีแลนซ์คนหนึ่งรับงานนี้ด้วยเงินจำนวนหนึ่งแล้วถ้ามันกลายเป็น2 เดือน3 เดือนขึ้นมาเงินก้อนนั้นมันกลายเป็นแบบสมมติรับไว้ 10,000 12,000 20,000แล้วแบบเลื่อนไป4
อะฮะอะฮะ
เดือนเขาเหลือตังค์ต่อเดือนเท่าไหร่อะคุณ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะจริงๆมันของแบบนี้มันคุยกันได้
ส่วนใหญ่พฤติกรรมของเขาเวลาเขาฟัง feedback จากพี่ไปแล้วเขามีอาการยังไงคะเขารับได้หรือเขาฟึดฟัดกลับมาหรือว่ายังไง
ว่าไม่อยากร่วมงานแล้วพี่มะเดี่ยว
ส่วนใหญ่จะคุยกับผู้จัดการหรืออะไรให้ไปสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็มาจากผู้จัดการเยอะ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าแบบ
<laughs>
เพราะบางทีก็มั่วอะไรอย่างเงี้ยนี่พี่พูดแบบคนอยู่ในวงการด้วยกันนะก็คือบางทีการจัดการอาจจะงงอาจจะแบบรับงานเยอะแล้วสับสนลงคิวไม่อะไรหรือแบบรับงานนี้มางานนี้ได้ตังค์เยอะกว่าแล้วก็ไปแล้วก็เทอะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก็เดือดร้อนอะไรก็ว่าไป
เออเออเออ เออเออ ค่ะ อืม อืม
อย่างแล้วพี่มะเดี่ยวกลัวไหมว่าเราออกมาพูดแบบนี้เรากลัวจะแบบส่งผลกระทบว่าเฮ้ยคนไม่อยากมาแบบอะไรร่วมงานด้วยหรือแบบตรงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากร่วมงานเลย
ตัวจริงเป็นคนน่ารัก
<laughs>
คือในเฟซอาจจะดูเกรี้ยวกราดเพราะมันไม่มีน้ำเสียงแต่ว่าทุกครั้งที่พูดอ่ะก็จะพูดตรงๆแล้วพูดด้วยเหตุและผล
เออ
ความจริง
ตัวพูดความจริงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีคนเดือดร้อนอยู่
ค่ะ
คุณรับงานรับเงินเต็มแล้วคุณแบบไม่ให้คิวเต็มอ่ะ
อืม
คุณมาก่อนมาทีหลังกลับก่อนอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เสร็จแล้วมันถ่างงานคนอื่นไป อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่น่ารักเนาะก็ต้องพูดตรงๆว่าเพราะทีมงานทุกคนทำงานเต็มที่เพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าการเตือนแล้วยังคงเกิดขึ้นอีกพี่มะเดี่ยวเลือกที่ทำยังไงต่อไปคะ
ก็ช่างแม่ง
เออ
<laughs> ก็แบบว่าก็ไปฟ้องผู้อำนวยการสร้างผู้จัด หรือใครๆคือจริงๆถ้าเกิดถ้าสมมตินักแสดงหรือผู้จัดการทำตัวไม่น่ารัก ใน ในกองเขาก็จะรู้กันอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ feedback ไปแต่ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังนี่มีความอดทนสูงนะเขาก็พยายามจะ run ทุกอย่างไปให้มันจบได้แล้วก็คราวหน้าก็แบบว่ามึงคนนี้อีกแล้วเหรอมึงไปบอกเขาไหมว่าแบบไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เป็นส่วนน้อยแหละ
ถ้าเขาอ้างว่า
ใช่
อืม
ฮะ
ถ้าเขายังคงอ้างว่าก็เพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้ากล้องเขาเป็นหน้าเป็นตายังไงทุกคนก็ต้องปฏิบัติกับเขา อย่างดีที่สุดเหมือนกันพี่มองนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ การปฏิบัติกับนักแสดงกับคนหน้ากล้องอย่างดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พึงกระทำอยู่แล้วเพราะว่า คุณอยู่หน้ากล้องคุณแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ถูกไหมคุณต้องจำบทคุณต้องมีสมาธิคุณต้องดูดีต่อกล้องอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องให้คุณอยู่แล้วแต่ใน
นั่งได้นี่
สิทธิพิเศษนั้นน่ะมันไม่ได้แปลว่าคุณสามารถที่จะเอาเปรียบคนอื่น
อืม
ด้วยวิธีที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ผมเชื่อว่าบางทีอ่ะอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะแบบไม่ได้เห็นมุมนี้
อืม อืม
เราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ เพียงแต่ว่า ถ้าไม่เข้าใจอ่ะพี่ก็จะบอกว่า ทุกวันนี้ คนทุกคนมีสิทธิ์เป็นดาราได้หมดเลย
อืม
ทุกคนมีโซเชียลมีเดียของตัวเองทุกคนสามารถสร้าง social number ให้ตัวเองได้ และเอาจริงๆมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วทุกวันนี้เอา influ ใดๆก็ตามนะนี่คือดาราของยุคนี้ คุณลองดูว่าดาราช่องหรือดาราที่เล่นหนังเล่นละครอะไรจริงๆอ่ะ ความนิยม ค่อนข้างจะ
ลดลง
ลดลงนะเพราะว่าลูกค้าอะไรเงี้ยคุณเห็นพรีเซนเตอร์เห็นอะไรป่ะส่วนใหญ่ก็จะมาจากซีรีส์หรือว่าเป็น
ค่ะ
influ เป็นอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์เป็นดาราอายุของคนอยู่เบื้องหน้าอายุงานอะไรกันไม่ใช่ อายุงานสั้นลงมากอันเนี้ยพี่ก็แบบว่าคุยบอกอยากจะบอกว่าแบบรักษาถ้ารักษามันไว้ดีมันก็จะอยู่ได้นานแต่ถ้าเราไม่รักษามันไว้มันก็น่าเสียดายเพราะบางคนน่ะ
อืม
ไปได้อีกไกลฝีมือก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่รักษาวินัยบางทีมันก็แทนที่โลกจะได้เห็นผลงานดีๆของคุณต่อไปเนาะมันกลับแบบโอกาสนี้มันก็จะหดสั้นลง
สุดท้ายแล้วการออกมาไฟท์อะค่ะคือเราต้องการเพิ่ม เงินเพิ่มตัวเลขให้กับคนเบื้องหลังหรือว่าต้องการลด ของดาราลงอะครับพี่
พี่ว่าเรื่องนิสัยใจคอดาราผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องคุยกันได้แล้วพี่ก็เชื่อว่า มานั่งคุยกันแล้วมันเคลียร์แต่สิ่งที่แบบอยากจะให้สังคมได้รับรู้ก็คือว่าคนทำงานเบื้องหลัง มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ยากจนคือไม่มีกฎหมายคุ้มครองแล้วกันเอาง่ายๆชั่วโมงในการทำงานสวัสดิภาพในการทำงาน
อะฮะ ค่ะ
ค่อนข้างจะแบบว่ามีความเสี่ยงต่อ อุบัติเหตุภัยอันตรายหรืออายุงานของคนมันสั้นลงเพราะสิ่งนี้และสิ่งค่าตอบแทน
อะฮะ
มันอาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ว่าสิ่งเหล่านี้ รัฐต้องและกฎหมายจะต้องเข้ามาช่วยควบคุมในเรื่องของสวัสดิภาพและชั่วโมงในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังและเราทุกๆคนสื่อมวลชนอะไรด้วยเนอะนึกออกปะ สาวโรงงานยังมีกฎหมายแรงงานคุ้มครองปรากฏว่าพวกเราอ่ะไม่มีกฎหมายแรงงานคุ้มครองว่าเป็นรับจ้างทำของ
อืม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  อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะให้มีการได้พูดคุยกันในวงกว้าง เนาะแล้วก็
อืม
ความเคลื่อนไหวเนี้ยก็เชื่อว่าพี่น้องนักแสดงผู้อยู่เบื้องหน้าศิลปินถ้าตระหนักเรื่องนี้ร่วมกันและช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราด้วย เราจะช่วยทำให้แบบว่าชีวิตการทำงานของเรามันดีขึ้นแล้ววงการเรามันก็จะแบบเติบโตไปได้อย่างแบบ healthy สุขภาพดี
จริงๆหน้าที่ของคนที่ต้องมาดูแลเรื่องสวัสดิภาพของคนทำงานนะคะ
ครับ
มันต้องเป็นในวงการหรือว่าบริษัทที่จ้างเขาในการมาทำงานนะคะพี่
มันเป็นเรื่องของถามว่าบริษัทอ่ะมันจะมีการแข่งขันอยู่
อืม
นึกออกไหมบริษัท Production House รับจากนายทุน
อืม
มาสร้างงานซึ่งก็ไปจ้างฟรีแลนซ์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าฟรีแลนซ์เนี่ย ค่าตัวการทำงานหรืออะไรเงี้ยมันแตกต่างกันแต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือ กฎหมายจริงๆที่ควบคุมชั่วโมงในการทำงานและค่าจ้างสวัสดิการที่เป็นธรรมอันเนี้ยมันพี่ว่าแค่ในทุนเองช่องเองหรือว่า Production House เองเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เพราะว่าการแข่งขันมันสูงสมมติว่าคนช่องผู้จัดรายนี้แบบมีความเป็นธรรมอยากจะให้
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ดีทำงานไปเลย8ชั่วโมง
ค่ะ
จาก16ชั่วโมงเหลือ8ชั่วโมงแต่ถ้าเขาเจ๊งใครไปช่วยเขาล่ะนึกออกมา
ค่ะ อืม
ไม่เขาไม่ทำอย่างนี้คนอื่นเขาก็ทำทีนี้มันต้องให้ทำเหมือนกันหมดทุกคน
อืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้กฎหมายเท่านั้นที่จะต้องช่วยได้
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ถัดมาขาย 2-3 ปีมาเรื่องของนักร้องครับพี่
ซีเรียสจัง
พี่ไปจ้างเขายังไงคะ
หมื่นล้าน
<laughs>
เขาเรียกขึ้นมาล้านหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้น
เนี่ยล้านหนึ่งร้องเพลงประกอบให้เป็นไงคะ
ก็ไม่จ้างไง
เอออ่ะจุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นก่อนทำไมถึงเลือกที่จะไปจ้าง
เราตกใจไหมคะ
อ๋อ
เขาคนนั้น
ไม่ก็แบบตามธรรมเนียมอยู่แล้วคิดเพลงขึ้นมา
อืม
ก็แบบต้องหาศิลปินชื่อดังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาช่วยร้องทีนี้ให้ลูกน้องติดต่อแหละเอาจริงๆทีมงานก็ไปติดต่อแล้วก็
อืม
เหมือนแบบไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ยติดต่อจากผู้จัดการ
อืม
เขาก็ตอบช้าตอบอะไรตอบงงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายพอได้เรทมาก็ตกอกตกใจ
อืม
แต่แบบถามพี่นะที่ประสบการณ์ในเนี้ยพี่ว่าเป็นการตอบปัด
ค่ะ อ่า
แน่นอนเจอมาหลายรอบ
อืม
แล้วที่จะตอบปัดอย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
ก็เลยสื่อสารไปเหมือนกับว่าแบบ ก็คือน้องก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบเขาวิธีการพูดคุยมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ค่ะ
ถ้าแบบ professional กันน่ะเขาไม่ตอบกันแบบนี้เพราะมันยิ่งทำให้แบบจริงๆเขาอาจจะมีก็ได้
อืม ค่ะ
แต่แบบ <laughs> ไปพูดแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ารักกันเนาะเป็นคุณแบบว่าไปซื้อของร้านไหนแล้วเขาแบบว่าแบบ
เออ อืม
ร้านหนึ่งอะไรใส่อย่างเงี้ย
เออ
ชอบไหมล่ะ
อืม
อืม
จากร้านหนึ่งที่มีอาจจะแบบไม่ฉันไม่ซื้ออะไร
เออ
จริงๆก็ไม่มีหรอก
เออ เออ
<laughs> ไม่ก็แค่นั้นเองแล้วก็ทางพอออกไปแล้วทางค่ายเขาทราบเขาก็โทรมาเคลียร์
อืม
ก็แค่นั้นเองก็สื่อสารกลับไปว่าแบบ มันมีวิธีปฏิเสธหรือว่าพูดจากันให้มัน น่ารัก
อืม
กว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไป estimate ว่าใครควรจะได้เท่าไหร่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ครับ
อืมที่โพสต์ไปเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ตอนนั้นก็แบบดื่มๆอยู่ด้วย
เรากึมๆเลย
ตื่นมาแบบฮะอะไรกัน
เออ
แล้วหลังจากนั้นเราได้มีการเคลียร์ใจกับคนนั้นไหมครับพี่พูดไหม
กับนักร้องไม่ได้สื่อสารกันแต่คุยกับค่าย เพราะค่ายเขาก็น่ารักกับเราอยู่
อืม
ก็บอกเฮ้ยพี่ไม่มีอะไรก็ลบโพสต์ไปเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้แบบ ไปจดจำอะไรเขาแบบนั้นอะไรเงี้ย
คนตามหานักร้องคนนั้นเยอะเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
เออ
หลังจากนี้คือร่วมงานกันไม่ได้เลยหรือว่ายังไงคะไม่ร่วม
คือ
ไม่ขอติดต่อไปดี
งานกัน
สาบเลยไหม
กว่าใช่ไหม
เฉยๆไม่อะไรเพราะว่าเอาจริงนักร้องในประเทศในโลกนี้เรามี เยอะแยะมากมายอยู่แล้วแล้วพี่ก็เชื่อใน เราเชื่อในฝีมือเราเชื่อในแบบ การทำงานมากกว่าคือไม่ว่าใครจะยังไงก็ตามอยู่วงการเนี้ย คือ บางคนเชื่อเรื่องตัวเลขบางคนแบบคัดนักแสดงคัดนักร้องเอาที่เขามีแบบ social number เยอะๆมี follow เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทางค่ายเราเองอ่ะเราไม่ได้คิดแบบนั้นเรามองว่าเขามีเวลาให้เราไหมเขาทำงานให้เราดีไหมคือถ้าอย่างเงี้ยจะเท่าไหร่ก็จ้าง แต่ว่าแบบ ถ้าดังแล้วไม่มีเวลา ก็เปล่าประโยชน์ใช่ไหมทุกคนดังมากแล้วแบบไม่มีเวลามาโปรโมทให้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะทำงานกันไปทำไมถูกไหม
อืม จริงๆในมุมคนทำงานเองอะค่ะการที่แบบเราสร้างหนังแล้วเราต้องการเลือกนักร้องสักคนมาร้องเพลงให้กับหนังของเราเรามองในเรื่องของต่างคนต่างได้ยังไงบ้างอะพี่
ครับ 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 ก็มองใน คุณภาพของตัวของนักร้องเนาะแล้วก็ ความดังของเขาก็ช่วยโปรโมทหนัง
อืม
แล้วก็ เพลงในหนังเองก็สามารถทำให้เขามีเพลงนี่คือทรัพย์สินของนักร้องนะ
อืมฮึ
คือเขาก็สามารถเอาเพลงไปร้องไปต่อยอดไปอะไรต่อได้จริงๆมันก็ win-win กันทั้งคู่
อืมซึ่งเขาไม่รับ
ฮะ แล้วแต่ <laughs> ไม่มีอะไร
<laughs> เออ
personal
เออ
อืมตอนนี้เขาไม่โกรธแล้ว
นะ ไม่โกรธไม่มีอะไร
อืม
เพราะพี่ว่าเขาก็คงคิดว่าแบบเขาก็ไปร้องของเขาปกติไม่อะไรก็ได้ต่างฝ่ายต่างก็แบบโอเคไม่ติด
อืม เขาดังมากไหมครับพี่คนนั้นนะ
อย่ามาหลอกถาม
ก็อ๋ออยู่
พี่ว่าพี่ดังกว่า
เออ ใช่เรื่องพี่ดังกว่า
ใช่เลิกกูดังมากเลยอ่ะดังกว่าหนังอีกอ่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ